สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปบรรยาย วันนี้จะพาไปดูหมูเด้งกันนะครับ เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไปแล้วนะ ตอนนี้ ทั่วโลกรู้จักหมูเด้ง ไม่มีใครไม่รู้จักหมูเด้งแล้วนะตอนนี้ แต่ก่อนอื่นเราไปดูประวัติของฮิปโปแคระก่อนนะ ฮิปโปแคระพบในทวีปแอฟริกาตะวันตก พบมากในประเทศไลบีเรีย ที่อุทยานแห่งชาติซาโป และยังพบในประเทศเซียราเลโอนและกินี อาหารที่ฮิปโปแคระกินก็คือพวกใบเฟิร์น ใบพืช แล้วก็ผลไม้ ปกติฮิปโปชอบอยู่แต่ในน้ำนะ ช่วงกลางวัน และกลางคืนก็จะขึ้นบก สำหรับฮิปโปแคระอายุก็ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ ปี ส่วนสูงสูงได้ถึงประมาณเมตรหนึ่งนะ ความยาวหัวถึงหางก็ประมาณสักเมตร เกือบเกือบสองเมตรอะเมตรกว่าๆน้ำหนักก็หกร้อยปอนด์นะ ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม ในขณะที่ฮิปโปตัวใหญ่ๆนะ ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม ก็พูดง่ายๆคือมีน้ำหนักน้อยกว่าฮิปโปตัวใหญ่ถึง สิบหก เท่านะครับ แล้วเราไปดูประวัติของหมูเด้งนะ หมูเด้งนี่เกิดที่สวนสัตว์เขาเขียว เป็นลูกตัวที่เจ็ดของแม่โจนาอายุ ยี่สิบห้า ปี พ่อโทนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีนี้เองนะ มีพี่ชื่อหมูตุ๋น หมูเด้งเป็นเพศเมีย ชื่อว่าหมูเด้งก็ได้จากการโหวตของสวนสัตว์เขาเขียวที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีชื่อที่โหวตอยู่สามชื่อคือหมูเด้ง หมูแดง แล้วก็หมูสับ โดยหมูเด้งมีผู้โหวตสูงที่สุดคือมากกว่า สองหมื่น ดังนั้น จึงได้ชื่อว่า หมูเด้ง เดี๋ยวเราจะพาไปดู ในเน็ตนะ ว่า หมูเด้ง เป็นยังไงมั่งมีคนถ่ายคลิป ลงไว้เยอะแยะเลยเราจะไปดูหมูเด้งก่อนที่ จะไปดูที่สวนสัตว์กัน เพราะว่า สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปที่สวนสัตว์ก็มาดูตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วมีเวลาว่างๆเราก็ค่อยไปที่ สวนสัตว์เขาเขียวกันนะครับก็ไม่ไกลนะครับจากกรุงเทพไปชลบุรีใกล้ๆนี่เองขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข่าวนะมี สาวชาว อเมริกันนะ นั่งเครื่องบินสิบแปดชั่วโมงเพื่อมาดูหมูเด้งนะเพราะตอนนี้หมูเด้งเป็นซุปเปอร์สตาร์ของแท้ไปแล้วนะครับก็สาวคนนี้นี่ไง ซุปเปอร์สตาร์ของแท้ไปแล้วนะครับ เข้ามาดูหมูเด้งเลย เมื่อล่าสุดนี้สื่อยักษ์ใหญ่ ยู เอส เอ Today รายงานว่ามีสาวชาวนิวยอร์กนั่งเครื่องบินสิบแปดชั่วโมงมา ดูหมูเด้งโดยเฉพาะเลยนี่ไง นะ เขาชื่อมอลลี่สวินเดน สาวชาวอเมริกัน เป็น content creator ชื่อดังนะ เกี่ยวกับเทเลอร์สวิฟต์ เดินทางข้ามทวีปมา สิบแปดจุดห้า ชั่วโมงเพื่อดูหมูเด้งนะครับนี่ไง โอ้ ดังไปทั่วโลกแล้วนะครับหมูเด้งเรา นี่ไงหมูเด้งกำลังนอนอยู่เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพิมพ์คำว่าหมูเด้งที่ Google นะเพื่อไปดูข่าวของสาวชาวอเมริกันที่รีบมาดูหมูเด้งกัน
ก็มีอีกคนหนึ่งนะฮะ
อืม
หน้าต่อหลายหลักโปตัวนี้ ครับ
ทำไมเธอจึงต้องเอ่อรีบมาหาหมูเด้งเธอบอ กว่า รักหมูเด้งตั้งแต่วันแรกที่เห็นเลย
อืม
นะคิดว่าหมูเด้งหมูเด้งเนี่ยอารมณ์ดีสุดๆมีพลังแห่งความสนุกสนานมากมายเป็นแสงสว่างเล็กๆในโลกที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย แล้วพ่อเธอตายเมื่อหกปีที่แล้วนะฮะเธอก็ตั้งใจไว้ว่าจากนี้ไปจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่
เออ
นะคืออยากทำอะไรทำ แล้วเธอก็เสียเงินบินมานะครับ เอ่อเธอต้องการบินมาให้เร็วที่สุดเพราะเธอรู้สึกว่าหมูเด้งเนี่ยไม่เหมือนกับแรกๆที่เธอเห็น
เออ
เริ่มโตขึ้นแล้ว
เริ่มโต <laughs> เริ่มโต
เอ่อเธอบอกว่าฉันจะต้องไปพบเธอให้เร็วที่สุดอยากเจอเธอตอนที่เธอยังมีชีวิตชีวามีพลังเหมือนตอนเด็กๆตอนนี้ นี่ นี่แหละฮะกลายเป็นคนดังไปเลยอ่ะ
อืม
อ่ะแล้วมีคนหนึ่งใช่ไหมวันนี้
มีคนนะฮะนักร้องวงอินดี้นะฮะพอลเจค
เออ
ศิลปินของเลนี่นะฮะ
เออ
ก็มาที่สวนสัตว์เขาเขียวนี้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ นี่
อันนี้เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเราใช่ไหม
ใช่ เขาบอก
เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเรา
โดนหมูเด้งตกไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะ
หมายถึงเป็นเหยื่อของหมูเด้งไปแล้ว
ใช่ นี่เพื่อนๆเข้ามาด้วย
เออ
นี่ แต่ว่าในขณะเดียวกันท่านผู้ชมฮะ ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะฮะก็แจ้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะฮะ อย่างเป็นทางการของด จำหน่ายเสื้อเด้งและชุดเด้งดึงเพราะว่ามีการแอบอ้างขายสินค้าหมูเด้งของปลอมจำนวนมากนะครับ นี่นะมีเพจปลอมแล้วก็แอบอ้างขายสินค้าของหมูเด้งเยอะมากทางสวนสัตว์ก็เลยของดจำหน่ายเสื้อเด้งและชุดเด้งดึงเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ นี่นะ มีของปลอมออกมาแล้วนะครับ ก็เลยต้องงดขายไปก่อน <laughs> ดังไปทั่วโลกหมูเด้ง
ใช่ ก็ดูให้ดีฮะดูให้ดีอะไรที่อะไรที่เกี่ยวกับหมูเด้งนะเอ่อเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ต้องติดตามดูนะฮะ
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลิปใน Google อีกสามคลิปนะที่มีคนทำเอาไว้นะครับเกี่ยวกับหมูเด้ง
อย่างแน่นนะ
เครื่องแน่นมาก นิชชินคัพนูโดลเครื่องแน่นเต็มครับ อร่อยเต็มคำ
ดาวเด่นโซเชียลที่กำลังมาแรงแซงทุกทางโค้ง อย่างน้องหมูเด้ง เซเลบสัตว์แห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรี โด่งดังมาจากกระแสไวรัลที่อวดความน่ารักและความสดใส ผ่านรูปภาพและคลิปวิดีโอ จนหลายคนชื่นชอบและหลงรัก ทำให้มีนักท่องเที่ยวแห่เดินทางไปรอชมกันอย่างหนาแน่น เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครรู้จักน้องหมูเด้ง ฮิปโปแคระอายุสองเดือนเศษ ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู ทำให้เรามักจะเห็นภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่เสมอ ครั้งนี้จึงขอรวบรวมโมเมนต์สุดเอ็นดู ของเจ้าฮิปโปแคระวัยสองเดือน มาให้ทุกคนได้ยิ้มตามกันค่ะ
อุ้ยดูดิ โอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่ เดี๋ยวนี้เขาไม่เกี่ยวกาดนะครับ นี่ไม่เกี่ยวกาดแล้ว มันอึ้งเลยอ่ะ ดูขาสิ ดูสิ ดูสิ
เต้า
ดูดิ
เต้าอ้วง
โอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่
น้องหมูเด้งตัวเล็ก
เดี๋ยวนี้เขาไม่เกี่ยวกาดนะครับ
ฟันยังไม่ขึ้นเลย
คุณผู้ชมมันน่ารักไหม่ตามันแบบแบบดูแบบตาแป
นี ไม่เกี่ยวกาดแล้ว
แบ๊ว
๋วๆดูแบ๊วน่ารักมากเลยค่ะเจ้าฮิปโปแคระ
โอ้
อ๋อ
ตอนนี้คือกลายเป็นแบบ
นี่
กลายเป็นขวัญใจอ่ะ
นี่ระวังแม่
น้องของหมูตุ๋นนะเนี่ย
แม่มันมาจมูกบานเขี้ยวงงแล้วนั่นน่ะ
เออ
จมูกบาน
เอ้า
นี่แหละเป็นลูกของแม่โจนากับพ่อโทนี่อายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ครับ
พ่ออายุยี่สิบสี่แม่อายุยี่สิบห้านี่ออกจากท้องแม่หมูเด้งออกมาจากท้องแม่เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาก็กลายเป็นซุปตาต่อจากพี่หมูตุ๋นไงที่ดอมบอกอ่ะอุ้ยแล้วชื่อหมูเด้งเนี่ยมาจากเสียงโหวตนะของ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จับได้แล้ว
ชาวบ้านพี่น้องประชาชนคือเป็นเอกฉันท์เลยแหละ
โหวตกันเป็นหมื่นคนนะ
เออเออใช่ใช่ก็ดูดิทำไมทำไมถึงเป็นหมูเด้งก็ดูเนื้อตัวมันดูนิ่มๆ
เออ
อืม
เด้งๆและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่มันเดินอ่ะมันโดดๆเด้งๆค่ะก็เลยเออใครไม่เด้งแต่หมูเด้งนี่แหละน้องหมูเด้งก็จะวิ่งแบบดุกดิกดุกดิกอยู่ในกรงเนี่ยนะคะเป็นเด็กน้อยอยู่อ่ะยังเดินไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
หมูเด้งเอ อ
เออใช่
ลื่นบ้างไหลบ้างล้มบ้างดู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 แล้วบางทีคืออะไรนะหมูเด้งจะมีความสะบัดสะบิ้งใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอออย่ามาโดนตัวนะ
อ่าอ่า
เออเวลาที่พี่เลี้ยงจะมาโดนตัวบางทีก็แบบสวบชอบงับเหมือนกันนะคะ
อ่า
ครับ
เวลางอนก็เป็นนะเออเวลางอนก็เป็นอย่าไปโดนตัวเออ
เออ
อ้าวอันนี้หมายถึงหมูเด้ง
นี่แหละ
เออหมูเด้งหมูเด้ง
ใช่ไหม
แล้วเวลาที่พี่เลี้ยงเอาอาหารใส่กะละมังไปให้แม่แม่กินน่ะเจ้าหมูเด้งก็จะลงไปในกะละมังด้วยไงแต่ขามันสั้นก็ขึ้นไม่
อ่า
อ๋อนี่ไง
ได้ใครเห็นนะดูสิดูสิมันน่ารักน่าเอ็นดูโดนตกไปแล้วค่ะแล้วเขาบอกว่ามันมีเพจนะที่มาอัปเดตความน่ารักรายวันของเจ้าหมูเด้ง
อ่า
อ่า
คือขาหมู and the gang
ใช
โพสต์เมื่อไหร่ก็มีมีมตลอดเลยไปกดไลค์ยังคุณผู้ชม
่ ก็ตอนหมูตุ๋นดังๆเนี่ยก็เป็นเพจนี้แหละที่ถ่ายให้ดูทั้งวัน
อืม ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้อง Happy Birthday หมูเด้งอายุครบสองเดือนด้วยนะคะ
โอ
ครับ
ลอง้ดูคลิปน่ารักน่ารักของหมูเด้งกันมามามา
ฮะฮะฮะ
กดนะ
ขึ้นไปทางด้านบนได้นะคะด้านบนมีพื้นที่ว่างนะคะ
นักท่องเที่ยวขยับขึ้นมาด้านนี้ได้นะคะ ระวังตู้ไฟด้วยนะคะประชาสัมพันธ์นิดนึงระวังตู้ไฟนะคะที่เป็นกล่องสีมีสายไฟนะคะ ผู้ปกครองดูเด็กๆด้วยนะคะ
โอเคครับขอบคุณสำหรับเที่ยวชุดนี้นะครับขอบคุณนักเที่ยวครับขออนุญาตเดินออกทางด้านขวามือได้เลย นักเที่ยวขออนุญาตเดินนะครับพี่ไกด์ขออนุญาตพาสมาชิกทัวร์ไปด้วยนะครับพี่ไกด์ครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ